สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถ 4 ล้อ ป้ายเขียว เป็นรถบรรทุกไม่ติดเวลานะครับ เป็นรถ หัวเครื่องญี่ปุ่น ครับ ตัวนี้ทำทะเบียนเสร็จแล้ว เป็นNMR 130 เมืองไทยเรียก NMR 130 แต่ญี่ปุ่นเนี่ย 150 แรง ภาพภายในอันนี้เดิมๆ เป็นสภาพญี่ปุ่นนะ ครับ แล้วก็ใส่ แม็ก ยางเรเดียนให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นคันเกียร์สายธรรมดาไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ แล้วก็เรา remap ปิดระบบพวก EGR ท่อโชโกไบอะไรให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลย แล้วก็กระบะเราทำใหม่ให้ เพราะญี่ปุ่นเวลามาเนี่ยไม่มีกระบะมา อันนี้เราทำกระบะสเปคเมืองไทยให้เลยแข็งแรงเป็นลาย2ลอนรุ่นใหม่ด้วย มี ราวข้างอะไรติดให้ครบหมด ตัวนี้ปลายท่อติดปลายสแตนเลสให้ ก็ตัวนี้ <coughs> ทำทะเบียนให้เรียบร้อย ป้ายเขียวพร้อมวิ่ง ในเมืองได้เลยไม่ติดเวลานะครับเนี่ย พอดี เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ป้ายเพิ่งออกมาได้เล่มทะเบียนเรียบร้อย เป็น2เพลา4ล้อยาง4เส้นครับ มีพรบ
ต่อภาษีเรียบร้อยด้วย
มีป้ายทะเบียนเรียบร้อยครับ เพิ่งได้มา 14 พฤศจิกา แต่ว่าเพิ่งจะว่างมารีวิวให้ดู ครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูได้ครับ ของจริง รถอยู่ที่ศูนย์อะไหล่รังสิต สสอะไหล่นะครับ ศูนย์อะไหล่รังสิต ศูนย์ใหม่วงเวียนที่ 3 นะครับ ราคาเข้ามาคุยกันครับ ขอบคุณครับ